สบายดีจ้ะป้าลุง
สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมื้อนี้ก็พากันกิน
สบายจ้าลุงป้านาอา
ข้าวรอบแรงเด้อพี่น้องกับลูกสาว กินลูกพากันกิน
เอาลืมไข่เป็ด
ปิ้งหมู เออไข่เป็ดก็ย่าไว้กินมื้อเช้าก็ได้ สาวนางซื้อปิ้งหมูมาสู่ลูกสาวกินสามแม่ลูกพี่น้องอ่ะลูกเอาข้าวเนี่ย
น้อยลูกไข่เป็ดเบย
เออมื้ออื่นแม่อุ่นให้เอา
มืออื่นวันเนี่ย
หึ
มือวันเนี่ย
วันพุธ
กินอยู่ในเฮือนอยากซีมืดๆเด้อพี่น้องเด้อ ดอกไผ่เฮานะ ใส่ดอกเดียว กินลูก นี่ยังอันนี้เราซอยยังไงนี่ ใส่แม่บ่ได้เอาใส่แล้วก็ซอยใส่ให้ป่ะ
อืม
เนาะ
อืม
แม่ละ
อืมอืม ผม
อืม อืม
ผม อืมขาว
เนื้อจำแจ่วคือ
จำหรอก
เอาเนี่ย
เพิ่มมา
ซื้อปิ้งหมูสุดละร้อยมากินกับลูกสาว เพราะนางบ่ได้เห็ดกินแรงเด้
ลืมแล้วไหมเนาะ
กินกินหรอก กินแบบง่ายๆเอาเนาะพี่น้องเนาะซื้อปิ้งหมูเพิ่นมากินเอา
อืมมันน่ะเผ็ด เนาะ
มาพี่น้องมากินน้ำกัน
จำเจียว แต่เดี๋ยวมีจำเจียว
จ้ะ
อืมมากจำเจียวมันคือเผ็ด
มันบริเพชรแจ่วค่ะ
เผ็ด
บริเพชรตรงนี้เนาะ
เฮ้ย
พริกใหญ่
น้องกินไม่ได้ดอก
เอียนใหม่
กินหรอกกิน
นี่เขาสิให้เบิดนี้เนี่ย
อืม
คำใหญ่ๆเลย
เจ้าจำกินรสเจ้านะ แซ่บบ่ลูก
มันเหนียวนิดหนึ่ง
แซ่บ
บ่ได้ซื้อน้ำลาวด้นเลยเนาะมากินเนาะ
เลย
อืม โดย
ซื้อแต่ขนมขนมเนาะ
ขนมกับซุมเจ้าแหละ
อืมสมาหมักกิน
อืม
อาหารกระจามบางเทื่อก็เป็นหมูเนาะ
เนี่ย มือสมามีเงินสมากระซื้อ ยังมากินนี่ค่ะ จังนั้นก็บ่ได้อันนั้นแหละ
อืม
จังนั้นมันจะมีคนซื้อกันยายกี้อะไรแบบนี้
เป็นไง
มีคนเห็นทานใหม่แหละ
อืม
ก็มีคือกัน
กินหรอกปะ
ปิ้งหมูนะแม่ อันนั้นก็มีไข่ลูกได้
อืม
ทุกคนเปิดห้านใหม่ฮะห้านประสานนะ มีปิ้งหมูเลยแม่
มีคนเป็นไข่นำพี่น้อง หัวตะไคร้ขิงไข่
นี่เขาบริษัทซีน
มาคุยกับอันนะ
โอ้ย
กับแจ่ว
กับแจ่ว
และ ขนาดเรายังใส่ผักก็ยังแซ่บ
กินกับข้าวลูก
เมื่อ
หมดละค่อยกินลูก คำน้อยๆพอเห็ดคำใหญ่
สมัครเคยสร้างโทรศัพท์เลย อืม อืม
มันมีปิ้งรวมมีหัวใจมีใสมีหู แต่สนางบ่เอาหูกับใสกับหัวใจสนางเอาแต่อันนะ
มียัง อะไรสิ
คอหมูอันนี้พี่น้องปิ้งคอหมูอันนี้ เป็นปิ้งหน้ากากหมูแต่สนางเลือกเอาแต่คอมัน
สายเนาะกินเอง
แม่เราอย่างไปอย่างมาแล้วขายอย่างเฮาน่ะ ถ้าอย่างไปอย่างมาคืออะไรอย่างไปอย่างมาจักเราหายอย่าง
หาย
มาหน้าเลย
หายยัง
ไหนจะมันเป็นเม็ดอะนะ
ยา
ยาเจ้าเหรอ
อันนี้บะหมี่
ยาปลาร้าลูก
ยาปลาร้า
อะไรก็หาย
เอาแม่แล้วเอาน้ำลาวยันเจ้าขายแมลง แม่ไปซื้อยาไว้
อืม อืม
ยันเจ้าเป็นไข่แมลง
อืมก็คือ
กินข้าวแล้วแล้วกินยา
มันแห้งเลยว่าข่าวของ
กินยาหลัดใส่ สนางพังเบิ่งอาการน้องนิ้วซีต่างๆแล้วก็เลยอะนะ
ขอ
เลยคอยาในห้านอะนะ ห้านปิ้งหมูนี่แหละ
อืมถ้าเป็นมือกับมือ
สนางบ่ได้ออกไปหานยา ออกไปหานยาจังไปซื้อมาไว้มื้อเช้า มาเริ่มพี่น้องมากินนำกันเลย ซื้อข้าวนะคะ
อร่อยจริง
อร่อยจริงใช่ไหม ดอกไผ่ละหอยเนี่ย ดอกไผ่หลอดเดียว
ทำไมเห็นน้ำหายเนี่ย
เนี่ยนั่งแบบนั้นลูก
ลุงป้าน้าอามากินนำกันเด้อจ้า
กินลูกกิน
อ้าวฝักหมดให้เฮา ส่งให้เฮาหน่อยเด้อฝักนะ
เด้อเนาะ
ส่งให้เฮาเด้อฝักมันเป็นแบบนี้ฮะ เดี๋ยว
ผักสลัดฮะไม่เหมือนเลือกในทงหา ผักผลไม้หลายหลายนะ
นี่บ่เอาผักอันนี้ให้เฮาหลาย
หอมเสริมหอมรวมผักละลาย
เปลี่ยนแกตัวนี้พอละ
อันนี้
หลายๆเลย ถูก
เห็นสลัดก็ได้อีกเทื่อหนึ่งพอ
อ่ะแม่
ขอบใจลูกสามารถลูก
ก็ลงกินหัวสิงไทย
เจ้าฮะ เจ้าหาบ่กิน
นี่เรากินเขาลงกินนั่นนี่
เจ้าลงกินแล้วบ้างกว่าจอกน้ำขวดนั่นหรอก <laughs> ผักจน
จนล้น
ถึงทุ่งยางเลยพี่น้องเลยผักฮะ ปรากฏว่าหายผัก
เราหมักกินผักมันมีประโยชน์
หากระหูจักบ่ลูก
เขาหูแต่โดนหรอ
หาหูจะโดนคือหากะกิน บัดนี้แม่ให้เจ้ากินแต่คือบ่กิน
อ๋อหมักกินผักอันนี้
เอากินผักอันนี้ผักสลัดนี่ ผักบัวผักอะไรให้มีประโยชน์แหละ
ทอดกับไข่
แซ่บ ไง เมื่อใดไปตลาดชื่ออะไรเท่านี้เด้อ
ช่วยยัง
ผักกับไข่ผักอันนี้กับไข่ แล้วก็ชิ้นแล้วก็อันนี้เอามาปีก ข้าวไข่ต้มไก่ข้าวเอามาปีก
บ่
หมูเนี่ย
หมูเนี่ย แล้วก็แก้วก็ต้องให้มีแต่ชื่อกับปุ่นมาแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ เขาปุ่นก็ซื้อแต่จะบอกเขา
เห็นคือแจ่วสุกี้เอาป่ะ
จะซื้อที่
แบบแจ่วซินดาดฮะเด้
เจ้าชิ้นดาดนะ
ป้าเพชร
เอาแต่บเพชรไปเด้อ
แม่เห็ดให้
เอาไหมมันเป็น
แม่เหงื่อแตกเหงื่อแตนเพชร
ให้ลูกนะ
เอานี้ยังค่ะ
ฮะจอกน้ำความ
พอ เอาเจ้าก็บอกเอาข้าวปุ้นหลายๆเจ้าก็บอกเอาข้าวปุ้นหลายๆ
ฮะ เอา
เจ้าของหันหยิบให้
ปนางมาหายสำนีนะ
ดู
นี่คือบอกเอาหมดเลย
โอ้ เออสิบ่มีแล้ว
เมา
แล้วก็บ่มีขายให้เขาเลย
แล้วก็ไปซื้อในตลาดมาใหม่
หาก็สิได้
มันบ่มี
ข้าวปุ้นนี่ก็หายากนะแม่เนาะ
หาในตลาดอ่ะ
มันก็บ่มีแล้ว กินเลย เอาข้าวเท่านั้นข้าวบ่มีกินกับ
เหรอ
มันอยู่มัน
มันกับ
ป้อจนเหงื่อแตกเกลือแตน
เผ็ดบ่ลูก
อ๋ออย่าง
เผ็ดน้ำแจ่วแล้วแจ่วเผ็ดอยู่นะ
อืม
แต่ไฟเต็มเลย
ไปเปิดพัดลมกันแล้วมา
ถามเพิ่น เปิดพัดลมนะ
เป็นเหงื่อแตกเกลือแตน เย็นปะ
ยัง
วันใหม่เพิ่นฮ้อนเพิ่นเปิดพัดลม
ห้องหนาวค่ะ เอาแค่คอย
เอาเลขสาม
เจ็บ
เลขสามข่อยแล้วลูก เลขหนึ่งแห้งนะ
หันก็ยัง
เลขสามข่อยแล้ว
ร่างทำเลย
อยู่เนี่ยนะคะเลขหนึ่งแห้งเลขสามแห้งเออเลขหนึ่งข่อย
นะ
เลขสองกลาง เลขสามแห้ง
แล้วอยู่ทาง
เออ
อยู่ทางบอก
พัดลมอีกเบื้องหนึ่งให้มันแตกแล้วก็พัดลมก็เปลี่ยน
อยู่โรงเรียนฮะ
อืม
นั่งด้วยลูกถ้าถือเองนะกินข้าวฮะ
คลำเด้อ
คลิปนี้สาวนางก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซมเด้อจ้าพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สาวนางให้เด้อจ้า
เจอกันใหม่ในเด้อจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายสบายดีจ้าพี่น้อง